สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ส้มพาเพื่อนๆมาทำ ข้าวต้มผัดนะจ๊ะ นี่แหละจ้ะส้มก็ มี ข้าวเหนียวเคี่ยวงูจ้ะ หรือจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะจ๊ะ ชั่งให้ได้500 กรัมจ้า แล้วก็นำไปแช่น้ำนำไปล้างแล้วก็แช่น้ำสัก 4-5 ชั่วโมงจ้า แล้วส้มก็จะใส่ถั่วดินด้วยนะจ๊ะถั่วดินหรือถั่วลิสงนี่แหละจ้ะ ก็นำไปล้างที่ปอกเปลือกออกแล้วนำไปล้างแล้วก็จะนำไปต้มจ้ะ ส้มใช้อยู่ที่150 กรัมจ้า แล้วก็กล้วยแอปเปิลกล้วย1หวีจ้ะร้านแขกเขาขาย ก็ซื้อมาตอนที่เป็นสีเขียวแล้วก็ มาบ่มเอาไว้2 อาทิตย์จ้ะก็ได้ขนาดนี้ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปตัดตองกันเลยจ้า ตองใบตองก็กำลังงาม แต่ก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่จ้ะใบตองแต่ก็โอเคจ้า แต่ก่อนจะไปห่อข้าวต้มก็มาตัดตองก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆ ตองของส้มก็จะขนาดนี้แหละจ้ะ พอดีพ่อบ้านถือกล้องให้นะจ๊ะ ก็ ตัดเลยจ้ะเพื่อนๆ ก็โอเคอยู่ แล้วก็ นี่จ้ะ ตองก็ตัดเสร็จแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวส้มจะผึ่งลมผึ่ง แดดเอาไว้ให้เขา ยุบตัวสักหน่อยจ้ะเขาจะได้ไม่แตก ได้มา5-6 ก้านนะจ๊ะ6 ก้าน เขาจะได้ไม่แตกแบบว่า ประหยัดใบตองนะจ๊ะเนี่ยจ้ะ ก็ เดี๋ยวจะนำไปเช็ดจ้ะ ก็ไม่อยากให้เขาแตกนะจ๊ะเพื่อนๆเพราะว่ามีไม่เยอะ ก็ที่เห็นอยู่เนี่ยจ้ะ ก็ยังดีกว่าไม่มีเลยจ้ะ ไปเลยจ้ะเพื่อนๆไปจัดการผัดข้าวกันเลยจ้า ข้าวต้มผัดส้มก็เตรียมตัวเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่แหละจ้ะ ก็ วันนี้นำออกมาผัดข้างนอกจ้ะ ส้มก็จะเปิดเตาเลยจ้า เปิดเตาแล้วก็จะใส่ กะทิลงไปเลยจ้ะ <coughs> เสียงก็เริ่มไปแล้ว กะทิส้มใส่อยู่ที่500 ml นะจ๊ะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ ก็ใช้ กะทิ ไทยเหมือนเดิมนะจ๊ะเนี่ยจ้ะ กระป๋องนี้อยู่ที่ 400 ml จ้ะ นี่จ้ะ ส้มก็ใช้ 500 ก็แบบนี้จ้ะ ก็กวน แล้วก็ใส่เกลือลงไปจ้ะ เกลือ 1 ช้อนชา เดี๋ยวอัตราส่วนผสมต่างๆ ส้มจะแปะไว้ใต้คลิปไปให้นะจ๊ะ ส้มก็เอาสูตรนี้มาจาก YouTube นะจ๊ะ ก็เอาสูตรมาจาก YouTube แล้วก็จะมาทำ แล้วก็จะบอกเพื่อนๆจ้ะว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวส้มจะใส่ข้าวเหนียวลงไปเลยจ้า ข้าวเหนียวก็อยู่ที่ 500 กรัมนะจ๊ะ ก็นำไปล้างแล้วก็แช่น้ำ 4-5 ชั่วโมง แล้วก็เทน้ำออกให้สะเด็ดน้ำ แล้วก็เอามาใส่กับกะทิก็ผัดจ้ะ เดี๋ยวมาชมในช่วงที่ผัดได้ครึ่งทางแล้ว ผัดได้ครึ่งทางก่อนนะจ๊ะ แล้วค่อยมาชมกันจ้า ผัดมาได้ 5 นาทีแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ น้ำกะทิก็จะดูดซึมเข้าไปในข้าวแบบนี้ละจ้ะ ส้มใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนจ้ะ เนี่ยจ้ะ ก็จะผัดไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะแห้งดี แล้วก็จะใส่น้ำตาลจ้า เนี่ยจ้ะ กลิ่นหอมมากๆเลยจ้า กลิ่นหอมแบบนี้แล้ว คิดถึงบ้านจ้ะ คิดว่าอยู่เมืองไทยแล้ว เดี๋ยวจะกวนต่อไปจ้ะ เดี๋ยวมาชมตอนใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่ถั่วลิสงกันเลยจ้า ข้าวต้มผัดก็แห้งดีแล้วนะจ๊ะ ก็จะได้ขนาดนี้เลยจ้ะ ส้มก็จะใช้ใส่น้ำตาลลงไปเลยจ้ะ น้ำตาลอยู่ที่ 200 กรัมจ้ะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากให้หวานกว่านี้ก็ปรับใส่เพิ่มได้นะจ๊ะ แต่ส้มเอาแค่นี้จ้ะ แล้วก็ส้มก็จะใส่ถั่วลงไปด้วยจ้ะ ถั่วที่ต้มสุกแล้วนี่จ้ะ ก็จะคน คนจนเข้ากันดีนะจ๊ะ แล้วก็แห้งดีก็จะนำไปห่อเลยจ้ะ นี่จ้ะ แทบจะรอไม่ไหวแล้วล่ะจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ข้าวต้มผัดก็ได้ที่แล้วนะจ๊ะ ส้มก็จะปิดเตาเลยจ้ะ ก็ไม่อยากให้เขาไหม้ก้นนะจ๊ะ นี่จ้ะ ก็ปิดเตาแล้วก็จะนำไปห่อจ้า ใบตองก็ ทำความสะอาดแล้วนะจ๊ะ ก็ตัดเป็น แผ่นแบบนี้ละจ๊ะ ก็เช็ดทั้งข้างหน้าและข้างหลัง แล้วก็ทำเป็นแผ่น มีแผ่นเล็ก มีแผ่นเล็กจ้ะ มีแผ่นเล็กกับแผ่นใหญ่ แผ่นใหญ่ความกว้างก็อยู่ที่ 8 นิ้วจ้ะ แต่ความยาวไม่ต้องพูดถึงนะจ๊ะ ก็แล้วแต่จะมานะจ๊ะ แล้วแต่จะได้ เดี๋ยวส้มจะ ปอกกล้วยเลยจ้า นี่แหละจ้ะ ก็เดี๋ยวจะ ปอก ลูกแรกให้เพื่อนๆได้ชมกันนะจ๊ะ ว่าเป็นยังไง เนี่ยจ้ะ ก็ได้ขนาดนี้จ้ะ เนี่ยจ้ะ ก็ยาวอยู่จ้ะ ก็คงจะต้องตัดให้สั้นหน่อย นี่จ้ะ บ่มตั้ง2 อาทิตย์นะ กลิ่นหอมมากๆเลยจ้ะ กลิ่นหอม หอมข้าวต้ม เห็นแล้วคิดถึงตอนเป็นเด็กนะจ๊ะ ตอนเป็นเด็กห่อข้าวต้ม เดี๋ยวจะลองผ่าครึ่งให้ดูนะจ๊ะ นี่แหละจ้ะ ก็เป็นแบบนี้ เป็นกล้วยร้านแขกเขาขายจ้ะ แอปเปิลกล้วยเขาเรียกนะจ๊ะ จ้ะ ก็จะผ่า แบบนี้ ก็ได้2 อันนะจ๊ะ ตอน1ลูก แต่ส้มว่ามันยาวไปหน่อยจ้ะ เดี๋ยวส้มจะตัดออกขนาดนี้จ้ะ เนี่ยจ้ะ ขนาดนี้ อันนี้ก็เอาใช้ได้จ้ะ เดี๋ยวส้มจะชิม เดี๋ยวส้มจะชิมดู อร่อยไหมเนี่ยจ้ะ หวานมากจ้ะ <laughs> ส้มก็ได้เอากล้วยใส่ลงไปในข้าวที่ผัดไว้แล้วนะจ๊ะ นี่แหละจ้ะ ก็ปั้นเป็นก้อน ก็ทำให้ง่ายกับการห่อนะจ๊ะ นี่จ้ะ ก็จะเตรียมตัวห่อเลย มามาจ้ะเพื่อนๆ มาห่อกันเลยจ้า เดี๋ยวส้มจะห่อให้เพื่อนๆได้ชมกันนะจ๊ะ ก็ไม่บอกว่าไม่เก่งนะจ๊ะ ไม่เก่งจ้ะเพื่อนๆ ส้มก็แบบนี้ใช้แบบนี้ แบบประหยัดใบตองนะจ๊ะ ก็ขนาดนี้แล้วก็ แบบนี้จ้ะ ก็ 3-4 รอบก็ว่ากันไปจ้ะ เสร็จแล้วก็ จับจีบเลยจ้ะเพื่อนๆ แบบนี้ แบบนี้จะหัดทำนะจ๊ะ ไม่เก่งนะจ๊ะเพื่อนๆ ไม่เก่งจ้ะ นี่จ้ะ ก็พับเลยจ้ะ พับ พับแล้วก็ ทำแบบนี้ แล้วก็ที่เหลือนี่สอดเข้าไปข้างในเลยจ้ะ เนี่ยจ้ะ ถ้าเขายาวเกินไปเรา ก็ตัดออกก็ได้จ้ะ นี่จ้ะ ก็ยัดเข้าไป ก็จะได้ขนาดนี้จ้ะเพื่อนๆเนี่ยจ้ะ หัดทำนะจ๊ะไม่เก่งจ้ะนี่อันนี้ข้างนี้เขาเนี่ยจ้ะ ก็ไม่เก่ง เดี๋ยวทำให้ดูอีกอันหนึ่งจ้ะ ทำให้ดูอีกอันหนึ่ง ใบตองไม่ เขาเรียกอะไรนะ ไม่ยาวนะจ๊ะ ใส่ไป แบบนี้เลย จับจีบ นี่จ้ะ หมุนกลับไป แล้วก็พับ นี่ยาวไปก็ตัดออกจ้ะ ยาวไปไหม ยาวไปก็ตัดอีกจ้ะ ก็ขนาดนี้แล้วก็สอดเข้าไปเลยจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวห่อให้เสร็จแล้วก็ มาชมตอนนึ่งกันเลยจ้า ห่อเสร็จแล้วก็จะได้ขนาดนี้ละจ้า นี่ละจ้ะก็จะนำไปนึ่ง ต้มน้ำ น้ำก็เดือดแล้ว ก็จะนำไปนึ่งเลยจ้ะ ใช้เวลานึ่ง ประมาณ20 นาทีจ้ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวมาชมตอนที่นึ่งสุกแล้วเลยจ้าว่าเป็นยังไง 20 นาทีผ่านไปแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ ก็จะมาเปิดชมกันเลยจ้า 1 2 3โอ้นี่แหละจ้ะ สุดยอดเดี๋ยวรอให้เย็นแล้วส้มจะมาทานให้ชมกันจ้า ข้าวต้มผัดก็นึ่งเสร็จแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆมาจ้ามาชิมกัน แทบจะรอไม่ไหวแล้วจ้า ดูสิ โอ้ นี่จ้ะเพื่อนๆ ก็เย็นแล้วก็มาทานกันเลย อร่อยมาก หวานกำลังพอดีเลยจ้า หายคิดถึงบ้านได้พักหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวจะต้องทำอีก ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะโชคดีมีความสุขจ้ะบ๊ายบายสวัสดีจ้า